รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กูขอจีบมึงอีกครั้งได้ปะ
ก็ได้ จีบให้ติดละกัน พี่กับมังกรอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
แต่กำลังจะเป็น
กู
แฟนกับกูนะ
ถ้าเราสองคนไม่ได้เจอกันที่ผับคืนนั้นอะเราจะมาถึงจุดนี้ไหมวะ
ไม่รู้ดิ กูก็ต้องหาวิธีเข้าหามึงอยู่ดี เพราะว่ามึงอะ คือคนเดียวในใจของกูเลยนะ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงวันอาทิตย์ confirm อีกทีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อาโจโทรมา
อะไรวะมึง
มันคืออะไรวะ
คือ กูได้ทุนไปเรียนต่อป.โทที่นิวยอร์กอะ
Here, far away from home.
คือ กูก็ไม่ได้อยากไปเหมือนกันเว้ย ถ้ากูรู้ว่าเรื่องมันจะลงเอยแบบเนี้ย คือตอนที่กูส่งเอกสารอะ กูแค่ อยากหนีปัญหาที่บ้านนะมึง แต่กูคิดไว้ละ ว่าถ้ามึงไม่โอเคอะ กูก็จะไม่ไป
เราไปเมื่อไหร่อ่ะ
สิ้นเดือนนี้ มึงย้ายไปอยู่กับกูนะ ไปอยู่ด้วยกัน นะ
กูจะไปได้ไงอะมังกร กูต้องดูแลผับอ่ะ
แต่ถ้ามองในมุมของโอกาสอะ กูกลับมาได้งานที่ดี เลี้ยงตัวเองได้เลยนะเว้ย
ก็ใช่ไง ความฝันของมึงอ่ะ ก็คือความสุขของกูเหมือนกัน จะมีเหตุผลอะไรวะ ที่กูจะไม่ให้มึงไปอ่ะ เฮ้ย กูโอเค กูอยู่ได้ เรื่องแค่เนี้ย สบาย
ไม่จริงอะ มึงโกหก
จริงๆ ก็กูบอกแล้วไง ความสุขของมึงอ่ะ ก็คือความสุขของกูเหมือนกัน
ไม่เว้ยใหญ่ มึงจะโกรธกู มึงจะต่อยกู มึงจะทำอะไรก็ได้ แต่มึงอย่าเย็นชากับกูได้ปะ
ไม่อ่ะ กูไม่ใช่คนแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
ใหญ่ หญิง มาหาแม่สิ เป็นเด็กดีนะ อย่าดื้อ อย่าซน พ่อบอกอะไรต้องเชื่อฟัง เข้าใจไหม
แล้วยายจะไปทะเลกับใครอ่ะ แม่ อยู่กับยายนะ อย่าทิ้งยายไปนะครับ
ยาย ยาย ยายลูก โอเคไหมลูกนี่ใจเหม่อลอยไปไหนเนี่ย
โอเคครับพ่อ
อืม
งั้นเดี๋ยวนาขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวหญิงไปกับนาลี่นะคะ
พ่อเป็นคนวางดอกเอสเตอร์สีขาวนี่เหรอ
ใช่ มันเป็นดอกไม้ที่พ่อซื้อมาจีบแม่แกครั้งแรกตอนเรียนมหาลัย มันมีความหมายแทนถึงความห่วงใย และก็ความมุ่งมั่น แกรู้ไหม ว่าแม่แกจีบยากมากเลยนะ <laughs> สมัยสาวๆแม่แกฮอตมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแม่แกถึงเลือกพ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อขยันตามจีบแม่แกทุกวัน
แล้วพ่อคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงสิ คิดถึงอยู่เสมอนั่นแหละ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะว่าแต่แกเหอะทำไมถึงได้ร้องไห้ตาบวมขนาดนี้ มีอะไรไม่สบายใจเหรอ มีอะไรก็บอกพ่อได้นะ
พ่อ ใหญ่เพิ่งเข้าใจความรู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะจากเป็น หรือจากตาย มันทรมานไม่ต่างกันเลยอะ
ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละลูก ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดหรอก แล้วก็ไม่มีทางรู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง ใหญ่ต้องเข้มแข็งนะลูก เข้มแข็งแบบแม่
พ่อคบกับนาลีก็ได้นะ ใหญ่อยากให้พ่อมีความสุขอะ แม่ก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกัน
อืม อืม ดีนะลูกดี อืม อืม
ไม่รู้ว่าป่านนี้ พ่อกับแม่จะเป็นยังไงบ้างนะ
อืม นั่นน่ะดิ เออพี่ภาค ถ้าพี่ไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดแล้วอะ พี่มีอย่างอื่นอยากทำบ้างไหม
อืม จริงๆก็มีแหละ
ถ้าว่างๆอ่ะ ผมอยากจะชวนพี่ไปหายายที่ต่างจังหวัด